สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ ผมจะมาหาอาการ เบาะหลังของ Isuzu ตัว สองพันยี่สิบ นะครับ Dmax สองพันยี่สิบ ตัวใหม่ ที่หลายหลายคนเจอปัญหานี้คือ เวลามีคนมานั่งเบาะนะ มันจะมีเสียงดังนะครับ ได้ยินไหมครับ เห็นบอกบางคนดังกว่านี้ ทีนี้ผมมาลองหาปัญหาดูมันมาจากไหน ก็ได้มาเจอตรงนี้ ตรงนี้ครับ เลื่อนได้ ตรงที่เกี่ยวตรงนี้ อันดับแรกก็ถอดคลายน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะถอด บอกมา เนี่ยครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าตรงนี้มันขยับได้ ทำให้เกิดเสียง วิธีแก้ของผมก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ตรงนี้มันไม่ขยับครับ เดี๋ยวผมจะลองหาแหวนมาลองดูก่อน สำหรับวิธีแรกที่ผมจะลองดูนะก็คือ จะใช้แหวนสปริง กับแหวนธรรมดาเนี่ย เข้าไปลองแล้วก็ขันน็อตกลับคืนดูว่ามันจะหายไหม สรุปคือ หลังจากที่ลองแหวนสปริงไปตัวหนึ่งกับแหวนธรรมดา อาการก็คือ หายแล้วนะครับ โยกโยกไม่ดังละ เดี๋ยวผมจะมาโยกข้างนี้ข้างนี้ที่ยังยังไม่ได้ลองแหวนนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองแหวนข้างนี้เสร็จแล้วจะมาลองโยกทีนึง มันจะหายไหม ตัวนี้น็อตเบอร์สิบสองนะครับ วิธีลองใส่แหวนสปริงเข้าไปก่อนครับ แล้วค่อย ตามด้วยแหวนธรรมดา ไม่ยังไปข้างไหน ขาแมวเลยพี่น้อง เอาแน่นๆนะครับ โอเค ลองกันเลย หายแล้วครับ นี่ครับจะลองแหวนสองข้างเนี่ย ว่าอันนี้เป็นน็อตตัวเมียทั้งสองฝั่งเลยนะครับ จะลองแหวนตัวนี้ที่ผมทำไปถ้าของใครยังดังอยู่ก็ ฝั่งนี้ก็อาจจะหลวมนะแต่ของผมฝั่งนี้หลวมนิดนึงแต่ผมมันไม่ดังผมก็เลยไม่ได้ลอง ถอดตรงนี้ออก แล้วก็ขันน็อตออกมาลองแหวนเหมือนกันลองทำดูนะครับทั้งสองสองด้านด้านนู้นก็เหมือนกัน ก็แก้ไขเบื้องต้นครับ ลองกันดู ใครที่ชอบก็กด ถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะมีคลิป พวกงาน DIY พวกงานแก้ไขจุดเล็กๆน้อยๆที่ เราพอทำเองได้แบบนี้มาให้ดูกันเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับ